สวัสดีครับ ช่วงนี้ ไปเจอใครต่อใครหรือแม้แต่รับสายโทรศัพท์เนี่ยก็จะถูกถามเรื่องข่าวที่ DSI เข้าไปยื่นอัยการแล้วก็อัยการไปยื่นต่อศาลเพื่อ ขอให้มีการถอนประกันมีผมมีคุณจตุพรคุณวีรการ คุณหมอเหวงและก็คุณนิสิตสินทุไพร ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับแต่ ก็จะบอกทุกท่านชัดๆง่ายๆว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม การเดินทางสู่ประชาธิปไตยยังคงต้องเดินหน้าต่อไป จริงๆมันมีข้อสังเกตนะครับในการยื่นถอนประกันเที่ยวนี้คือถ้า หลายๆท่านจำได้เนี่ย หลายครั้งที่ผ่านมาเวลามีการยื่นประกันพวกผมแกนนำนปชเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่คนไปดำเนินการเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์บ้าง เป็นแกนนำกลุ่มการเมืองที่มีความแตกต่างกันทางความคิดเป็นฝ่ายตรงข้ามบ้าง แต่เที่ยวนี้เนี่ยท่วงทำนองที่ไปตั้งต้นที่ DSI แล้วก็มาที่อัยการเนี่ยนะครับ แล้วอัยการเดินต่อ อันเนี้ย น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่า มันมีสัญญาณอะไรไปที่ DSI หรือเปล่า คือ DSI เขาก็ ปฏิบัติหน้าที่ของเขาอยู่ดีๆครับตอนนี้ก็ยังยุ่งรู้เรื่อง เจ้าหน้าที่ที่ดินที่ผูกคอตายจนตับแตก แต่ปรากฏว่า ไม่รู้ไปได้ยินสัญญาณที่ไหนบอกจังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอนหรือเปล่า ก็เลยออกมา แสดงบทบาท บอกว่ารวบรวมหลักฐานต่างๆทั้งหลายส่งอัยการอัยการก็ ส่งลูกต่อทันที เอาละ มันจะเป็นกระบวนการทำงานปกติ หรือว่ามันจะเป็นกระบวนการทำงานที่ มีรหัสสัญญาณก็ตามแต่ ผมยืนยันว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราไม่ได้มีการดำเนินการใด ที่ผิดเงื่อนไข การให้ประกันตัว สิ่งที่พวกผมทำเนี่ยก็คือจัดรายการโทรทัศน์ ให้สัมภาษณ์สื่อสารมวลชน หรือว่า Facebook Live ซึ่งเขาก็ทำกันทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกพรรคนะครับ เขาทำกันทั่ว ส่วนเนื้อหาสาระที่พูดเนี่ยนะครับ ไปดูเถอะ หลายๆครั้งเมื่อมันเกิดสถานการณ์ที่ทำท่าจะล่อแหลมทำท่าที่สุ่มเสี่ยงว่าอาจจะเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างประชาชนกับฝ่ายรัฐเนี่ยนะฮะ เราก็ตอกย้ำตลอด เรียกร้องให้ประชาชนอดทน แล้วก็ยืนยัน ว่าไม่มีความคิดที่จะออกไปเคลื่อนไหวมวลชนเผชิญหน้า ดังนั้นถ้าหากศาลท่าน มีหมายเรียก ที่จะทำการไต่สวน เราก็พร้อมที่จะเข้าชี้แจงแล้วก็ต่อสู้ตามกระบวนการนะครับ เราเคารพในกระบวนการของศาลสถิตยุติธรรม เพราะฉะนั้นก็จะต้องว่ากันไป ตามแนวอย่างนี้ ให้ทุกท่านสบายใจเถอะครับ คือหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าดู5รายชื่อเนี่ยนะครับแกนนำ5คนนี้เกิดไม่อยู่ เกิดว่าเขาเอาไปขังขึ้นมาเนี่ย สภาพการขับเคลื่อนองค์กรนปช.สภาพการขับเคลื่อน เรื่องประชาธิปไตยซึ่งจริงๆณวันนี้มันก็มากมายด้วยข้อจำกัดอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แต่มันจะยิ่งจำกัดลงไปอีกไหมมันจะยิ่งขับเคลื่อนไม่ได้เลยหรือเปล่า อย่าได้กังวลเลย สำหรับผมเนี่ย ผมแน่ใจว่า วันนี้คนไทยจำนวนมาก เกิดสำนึกทางการเมือง แล้วสำนึกทางการเมืองนั้นไม่มีใครเอาไปขังได้ ขังแกนนำมาได้อะขังนายณัฐวุฒิขังนายอะไรต่ออะไรได้หมดนะครับ แต่ขังสำนึกทางการเมืองของประชาชนเนี่ยไม่ได้ นอกจากขังไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ คุณจะไปบิดเบือนขัดขวางยิ่งไม่ได้ด้วย ดังนั้นเรื่องนี้ไม่มีดราม่าใดๆครับ เขาไปยื่นถอน ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเตรียมข้อมูลพยานหลักฐานไปสู้ อิสรภาพของแกนนำวันนี้เนี่ย มันเท่ากับอิสรภาพของประชาชนนั่นแหละครับ ไม่ได้หมายความว่าแม้เขาจับแกนนำไปคนหนึ่งเนี่ยต้องจับประชาชนไปมากๆดีกว่าและปล่อยแกนนำไว้ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ผมเห็นว่า ไม่ว่าเขาจะขังแกนนำ ไม่ว่าเขาจะขังประชาชน ไม่ว่าเขาจะขังใครก็ตามเนี่ย ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่อิสรภาพ ประเด็นมันอยู่ที่ถ้าการสูญสิ้นอิสรภาพเนี่ย เกิดขึ้นด้วยความอยุติธรรม นั่นเป็นปัญหาของประเทศ แล้วบ้านเราเวลานี้เนี่ยนะครับ ใครที่ไปแสดงความเห็นต่างกับผู้มีอำนาจ โอกาสติดคุกเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับ มีคนติดคุกด้วยสาเหตุเช่นไปแจกใบปลิว บางคนเนี่ยยังไม่ทันแจกแต่เชื่อว่าจะแจก เอาไปนอนก่อนอย่างน้อยคืนหนึ่งในห้องขัง ส่งจดหมายเนี่ยก็ติดคุกได้นะครับ แล้วก็อีกหลายเรื่องหลายอย่าง เพราะฉะนั้นภาวะการแบบนี้ มันสะท้อนว่า เรายังไม่ได้ไปไหนเลย นับตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมปี 57 ยังอยู่ที่เดิมครับ ก็คือ หลังการยึดอำนาจ ก็มีการใช้อำนาจเรียกคนโน้นคนนั้นคนนี้เข้ามารายงานตัวเอาไปควบคุมตัวเอาไปจับกุมคุมขังวันนี้เนี่ย ก็ยังมีวิธีคิดแบบนั้นอยู่ เอาละ มันอาจจะไม่มากมายเหมือนวันที่เขายึดอำนาจแต่ว่าตราบใดก็ตามนะครับ ที่ มีการใช้ อำนาจ เกินขอบเขต มีการใช้กระบวนการซึ่งเห็นชัดว่าขัดกับหลักนิติธรรม ทำให้ประชาชนสูญสิ้นอิสรภาพเนี่ย นั่นไม่ใช่ความหมายของคำว่าสังคมประชาธิปไตยเลย แม้แต่น้อย พวกผมพร้อมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่เราปักหลักและต้องเดินหน้า ก็คือ ต้องไปสู่ ประชาธิปไตยจริงๆกันให้ได้ ช้าเร็วยังไงไม่รู้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ แต่ต้องเดินหน้าทุกวัน หลังยึดอำนาจเนี่ยผมเจอมาสารพัดรูปแบบแล้ว เรียกไปปรับทัศนคติเนี่ย ของพื้นๆเลยครับ นอกจากเรียกไปปรับทัศนคติแล้วเนี่ยนะฮะ ผมเจอประเภทที่รถฮัมวี่มาวนรอบบ้านหน้าบ้านเนี่ยนะ ติดต่อกันทุกวันเป็นเวลา3 เดือนกว่าๆจับอุ้มขึ้นรถไปเฉยๆก็มีแบบที่มหาชัยเมืองใหม่อันนั้นมีครับ หรือกระทั่งว่า จัดเวรจัดผลัด4 ผลัดมาเฝ้าหน้าบ้าน24 ชั่วโมง จนต้องไปร้องเพลงให้ฟังกันนั่น ก็เจอมาแล้ว ขับรถตามกดดันลูกเมียผมเข้าไปจนถึงในโรงเรียน แล้วก็เจอ หลากหลายเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย มันไม่ได้ทำให้ เรารู้สึกว่า เราจะต้องหยุดพูดหยุดแสดงความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้นนะ ก็ผมบอกบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายไปหลายหนแล้ว ว่าผมเป็นผมแบบนี้ ผมไม่ได้ท้าทายฮะแต่ว่าผมไม่กลัว แล้วถ้าผมเห็นว่าสิ่งที่ทำมั่นใจว่ามันถูกต้องผมก็จะทำฮะ ถ้าผมเห็นว่ามันจำเป็นต้องพูดผมก็จะพูดทุกอย่าง ยังคงดำรงความมุ่งหมาย ท่านที่ เจอผมแล้วก็แสดงอาการสะเทือนอกสะเทือนใจ ห่วงใยมากๆกราบขอบคุณนะครับ น้อมรับไว้ด้วยหัวใจ แต่อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันไม่มีดราม่าแล้วครับ สำหรับแกนนำหรือสำหรับใครทั้งสิ้น วันนี้เรายืนอยู่บนโลกของความเป็นจริง โลกของความเป็นจริงนี้แม้จะเจ็บปวดแม้จะอึดอัด แต่เราต้องผ่านมันไปให้ได้การต่อสู้ของประชาชนในทุกประเทศในทุกสังคมครับ เรื่องการสูญสิ้นอิสรภาพ เรื่องการถูกจับกุมคุมขังเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ ผมไม่ได้ซาดิสนะ แต่ถ้าเราไม่คิดจากฐานของความเป็นจริงเนี่ย เราจะยิ่งเป็นทุกข์ ไอ้โน่นก็ตกใจ ไอ้นั่นก็หวาดกลัว ไอ้นี่ก็ไม่สบายใจ แต่สำหรับเรา สบายๆครับ พร้อมรับ ทุกสถานการณ์ เวลามั่นใจว่าไม่ผิดเนี่ย มันรู้สึกแข็งแรงนะครับ และมันก็อย่างที่บอกอะ เป็นหน้าที่ ที่จะต้องต่อสู้กับข้อกล่าวหา ที่เขาบอกว่าเราผิด ต่อไปให้ได้ ผมขยายความอีกนิดนึงนะครับ ที่ผมบอกว่า มันไม่ได้มีปัญหาว่า แกนนำถูกขังแล้วขบวนการประชาธิปไตยอะไรจะระส่ำระสายล้มลง มันไม่ได้มีปัญหาว่าประชาชนถูกขังแล้วมันจะเกิดปัญหาเรื่องราวใหญ่โตมันไม่ใช่ฮะ คือทุกคนเนี่ย เอาความเป็นประชาชนคนไทยเนี่ย เป็นตัวตั้ง แล้วถามตัวเองว่า ถ้าประชาชนคนไทย ยังต้องเจอกับการกดดันคุกคามโดยอำนาจ ซึ่ง ขาดเหตุผล ขาดพยานหลักฐาน เป็นกระบวนการที่ ใช้วิธีการพิเศษ แล้วก็บอกว่านี่คือกฎบัตรกฎหมายเนี่ย ถ้ามันยังเป็นแบบนี้เนี่ยนะ มันคือปัญหาร่วมกัน และมันก็ไม่มีหลักประกันนะครับ ว่าอนาคตต่อไปข้างหน้า สังคมนี้จะปลอดจากปัญหานี้ได้ถ้า เรายังไม่เป็นประชาธิปไตยกันจริงๆ สิ่งที่เรียกร้องเนี่ยครับ ก็คือการสร้างหลักประกัน ให้กับคนในอนาคต ว่าลูกหลานจะได้เติบโตมาในสังคมที่มันมีระบบมาตรฐาน สามารถที่จะยึดโยงกับหลักสากลได้ ไม่มีอะไรบิดเบี้ยวผิดเพี้ยน ไอ้หลักประกันที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่หลักประกันเฉพาะลูกหลานผมนะ มันไม่ใช่หลักประกันเฉพาะลูกหลานประชาชนผู้เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ แต่มันเป็นหลักประกันรวมถึง ลูกหลานของผู้มีอำนาจในเวลานี้ด้วย คือบรรดาท่านทั้งหลาย ที่เข้าไปดูแลบ้านเมืองอยู่ หรือว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่เป็นหางเครื่องอยู่บนเรือแป๊ะเนี่ยนะครับ ท่านต้องเข้าใจนะ ว่าไม่แน่ว่าลูกหลานท่านในอนาคตเนี่ย จะเกิดและเติบโตมาในฐานะผู้ได้เปรียบเสมอไปนะครับ วันนี้เนี่ย รูปแบบอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยมันดูดีครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าท่านอาจจะเป็นผู้ได้เปรียบ ท่านอาจจะเป็นผู้เลือกท่านอาจจะเป็นผู้ตัดสินใจ แต่ในวันต่อๆไปเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถ้าลูกหลานของท่านไม่ได้เป็นผู้ได้เปรียบ หรือตกเป็นผู้เสียเปรียบ แล้วก็มีกลุ่มคนที่ ใช้วิธีการอำนาจนอกระบบ กฎบัตรกฎหมายกติกา ก็ไม่ได้มาจากอำนาจของประชาชนไม่ได้บังคับใช้ตามหลักนิติธรรมเนี่ย จะทำยังไง เพราะฉะนั้นหลักประกันสำหรับคนอนาคตเนี่ย ก็คือรูปแบบการเมืองรูปแบบสังคมที่เป็นสากลนะครับ และผมก็อยากจะให้ผู้มีอำนาจ ได้โปรดเข้าใจนะครับว่า ถ้า ระบบการเมืองระบบสังคมที่ท่านต้องการสามารถสร้างได้จริงเนี่ย ไม่มาถึงมือท่านแล้วครับ มันต้องสำเร็จตั้งแต่คณะรัฐประหารชุดก่อนๆนี้ เรามีการรัฐประหารมาแล้วกี่ชุดแล้วครับ แล้วแต่ละชุดที่เข้ามาเนี่ยก็ประกาศหลังยึดอำนาจทุกทีครับ บอกว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันจะเข้ามาแก้ปัญหาความยุ่งเหยิงในประเทศจะทำให้บ้านเมืองดีขึ้นใหญ่โตพัฒนาสถาพร แล้วมันเป็นอย่างนั้นไหม คือถ้าสำเร็จมันสำเร็จนานแล้วล่ะครับ ไม่ต้องรอมาจนเราจะทำตามสัญญาวันนี้แหละ แต่ว่ามันพิสูจน์แล้วไงครับ ว่ามัน ไม่สำเร็จ แล้วมันพิสูจน์ด้วยนะครับว่า การสร้างระบบ การเมืองการปกครอง ที่เป็นสากลและมีเสถียรภาพได้มีวิธีเดียวฮะ คือต้องสร้างด้วยอำนาจอธิปไตยของประชาชนเท่านั้น สร้างด้วยอำนาจอื่นวิธีอื่นเนี่ย ไม่ได้แล้วครับ ที่อยู่มาเป็นช่วงๆเนี่ย ไม่ใช่หมีแพนด้านะครับหมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาเนี่ย ก็เพราะว่า มีการใช้อำนาจกดทับเอาไว้ เท่านั้นเอง แต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยเมื่อผู้คนจำนวนมากผู้คนส่วนใหญ่เห็นว่ามันต้องเปลี่ยนแปลง ก็กดไว้ไม่ได้ สมัยจอมพลถนอมเราร่างรัฐธรรมนูญกันตั้งหลายปีเห็นไหมฮะ แต่พอถึงจุดที่คนเขารู้สึกว่าเขาต้องการรัฐธรรมนูญเนี่ย แน่แค่ไหนก็ต้องไป เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาประกาศเป็นปฏิปักษ์ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะประกาศเผชิญหน้ากันนะครับแต่เป็นเรื่อง ที่เราต้องพูดความจริงกัน ถ้าหากเราพูดความจริงกันไม่ได้เลยเนี่ยนะ เราจะออกจากปัญหาแบบนี้กันไปยังไง และไม่ต้องดูอะไรมากนะครับไอ้รูปแบบหรือระบบอย่างนี้เนี่ยนะ ที่บอกว่าจะนำไปสู่ การเติบโตนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ของประเทศเนี่ยนะเอาง่ายๆวันนี้ ผมเห็นข่าวแวบๆในเว็บไซต์ตะกี้ เขาบอกว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาตินี่มีการประชุมร่างพรบงบประมาณที่กรรมาธิการงบประมาณโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเนี่ยเขาพิจารณากันเสร็จแล้วนี่นะครับ ประมาณ 2.7 ล้านล้าน รัฐมนตรีคลังขึ้นมาก็ไล่1 2 3 4 5 ยาวของแกไปเรื่อย มีคนอภิปรายนะครับจำนวนทั้งสิ้น2 คน สมาชิกสนชเนี่ยฮะ ที่เขากำลังจะตั้งเพิ่มไปอีก30 คนบอกว่ามันจำเป็นต้องช่วยกันทำงานนี่นะครับ อภิปรายงบประมาณ2 คนฮะ แล้ว 2.7 ล้านล้านเนี่ยใช้เวลาพิจารณาในสภาทั้งสิ้น2 ชั่วโมงครึ่ง ถูกแล้วครับว่า สภาเลือกตั้งแม้ว่าจะใช้เวลาอภิปรายกันเป็นวันๆคืนๆนี่นะ แต่สุดท้ายก็แก้ไขอะไรมากไม่ได้เพราะว่าฝ่ายบริหารเขาทำมา แต่ว่ามันคือกระบวนการตรวจสอบไงครับ มันคือการติดตามแล้วนำข้อมูลสาระข้อเท็จจริงมานำเสนอต่อประชาชนผ่านการประชุมไงครับ มันคือการถ่วงดุลระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารไงฮะ แต่เนี่ย เอาเข้ามารัฐบาลเรือแป๊ะเนี่ยนะครับสนช.ก็พิจารณา2 ชั่วโมงครึ่งก็ผ่าน นี่ยังดีนะครับ ยังไม่ถึงรอบท่านนายกไปชี้แจงถ้าถึงรอบท่านนายกชี้แจงเนี่ย มีตบมือด้วยครับ เพราะภายใต้กลไกแบบนี้เนี่ย มันไม่มีทั้งระบบตรวจสอบมันไม่มีทั้งระบบถ่วงดุล มันไม่มี กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน แล้ว มันจะมีความคาดหวัง อะไรให้กับผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ก็ ฝากไว้ เป็นข้อมูลนะครับให้ทุกๆคนทุกๆท่าน ได้ พิจารณา แม่นิดนึงนะครับพูดถึงฟุตบอลไทยหน่อยคือเมื่อวานเนี่ย ติดภารกิจอยู่ที่ศาลทั้งวันก็เลยไม่ได้ Facebook Live กันนะฮะเสียดายจริงๆครับ แพ้ญี่ปุ่นเสียได้ คือตอนเขาลงแข่งผมก็ไม่ได้คิดว่าจะชนะนะฮะเป็นรองฮะ แต่พอลงไปเล่นแล้วก็เห็นเหมือนกันว่า เราก็ยังมีอะไรต้องพัฒนากันอีกมากประกอบกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาไกลกว่าเราไป หลายก้าวเหมือนกันนะครับ แต่ว่า แพ้ก็เป็นเรื่องของกีฬา หน้าที่ของกองเชียร์ก็เชียร์แล้วก็สนับสนุนฟุตบอลไทยกันต่อไป จะพูดเท่านี้แหละครับไม่พูดอะไรมากแล้วครับเรื่องฟุตบอลเพราะว่าผมมีหน้าที่เชียร์ผมก็เชียร์ของผมไปขอบคุณครับสวัสดีครับ